ชาวบ้านขี้เผือกอย่างเราเราก็อยากรู้เรื่องของชาวบ้าน อยากรู้เรื่องบนเตียงเขาก็ว่ากันตรงๆข่าวพวกนี้มันขายได้ ข่าวพวกนี้มันขายได้ข่าวเรื่องความรักมันเป็นข่าวมันจะกลายเป็นข่าวบันเทิงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในข่าวบันเทิงมีคนเครียดอยู่นะคุณต้องสงสารผู้ชาย ผู้ชายเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เรื่องถุงสายรุ้งจะเงียบไหมตอนนี้ไม่เงียบแล้วครับคุณดูคนที่ลงมาเก็บพยานหลักฐานในคดีสิครับพลตำรวจโทนะครับ นายพลลงมาเก็บหลักฐานเองนะครับคุณคิดว่ามันจะเงียบได้ยังไง มันไม่เงียบหรอกครับระดับนายพลลงมาเก็บหลักฐานเอง แต่เรื่องพวกนี้ มันดันมีเรื่องซ้อนเรื่องมาไงครับมันดันมีเรื่องซ้อนเรื่องมาไอ้เรื่องประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนี่แหละครับนี่มันเป็นประเด็นใหญ่ที่คนเขาตามกันอยู่ ทองคำต้องมีใบเสร็จ เขาอ้างว่าอย่างนี้เขาอ้างว่าเขาซื้อเก็บเรื่อยๆแล้วก็ซื้อลืมเขาก็เลยไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์การมีอยู่ของทองได้ อันนี้เขาพูดในรายการอันนี้เราก็จับเอา คุณดูง่ายๆว่า คุณดูง่ายๆดูง่ายๆว่า ถ้าคุณมีทรัพย์สินขนาดเกือบ6 ล้านคุณจะมาเป็นหนี้แล้วมานั่งผ่อนเดือนละ 3,000 ไหมให้คนเขาด่าให้มันเป็นขี้ปากเขา ถึงคุณจะบอกว่ามันเป็นทรัพย์สินที่ไม่ไปแตะต้องอันนั้นมึงพูดของมึงเอง อันนั้นมึงพูดของมึงเองพวกกูนั่งฟังก็ไม่ใช่ควายกูก็นั่งคิดได้ไม่ได้เคี้ยวหญ้าแต่จะให้กูสวนไป ทำไมฟังดูก็น่าจะรู้ได้ ทีนี้ถ้าเราฟังเราไล่อย่างเงี้ยคือที่มาของทรัพย์มันต้องมีที่มาที่ไปไว้ว่าที่มาที่ไปมันมาจากไหน อย่าใช้คำว่าหลานประจานเลยเราฟังดูเราก็แยกแยะออกได้ คือถามว่าอยากโด่งดังไหม คิดว่าส่วนหนึ่งก็คงอยาก จะดังนั่นแหละที่ออกมานะแต่ในมุมนึงเขาก็อ้างว่าเขามีอย่างนี้อย่างนี้มากระบวนการก็ต้องไปพิสูจน์กันคือเขาบอกว่างี้ไอ้120ที่เขามีอ่ะที่โดนเอาไปเขาบอกว่าเขาซื้อเก็บมาทั้งชีวิตเขาอ้างว่าอย่างนี้คนเขาก็เลยถามไงถามว่าทำอาชีพ ระดับพันตำรวจโทเนี่ยมันมีเก็บขนาดนั้นได้ยังไง ไปถามที่ร้านค่ะคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อรอบเดียวเขาซื้อมาซื้อเก็บ เขาซื้อเก็บเขาว่างี้ เพราะงั้นน่ะถามหาหลักฐานเนี่ยผมก็ถามตั้งแต่เจอหน้าเขาครั้งแรกแล้ว มันไม่มี มันอ้างไปที่ฝ่ายชายเพราะมันเป็นของฝ่ายชายเท่าที่ฟังนะเท่าที่ฟังนะเป็นของฝ่ายชายเท่าที่ฟังนะเท่าที่ฟังอ่ะ เท่าที่ฟังนะผมจับประเด็นได้ว่าเป็นของฝ่ายชายไปหามาตลอดทั้งชีวิต เนี่ยที่ผมฟังมานะ จะบอกไม่มีหลักฐานเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าฝ่ายหญิงทางเมียบิ๊กตำรวจอ่ะ เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีทองนะครับ คุณกำลังถามหาใบประกันใบเสร็จการซื้อใช่ไหม เขาอีกคู่กรณีอ่ะของเมียบิ๊กตำรวจเนี่ย ไอ้เรื่องแข็งไม่แข็งคุณไม่ต้องมาพูดมันเป็นขี้ปากเขา มันเป็นขี้ปากเขาแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า เมื่อมันมีการสอบถาม ฝั่งนี้บอกว่าทางนู้นเอาของไปใช่ไหม ฝั่งนู้นชี้แจงว่าของที่เอามาเนี่ยเพราะมี หนี้กันอยู่ เป็นหนี้การยืมก็เลยเอา ทอง มาค้ำประกันเงิน เพราะงั้นถ้าคุณถามว่าใบเสร็จอะไรยังไง มันมีการรับในข้อเท็จจริงบางประการอยู่ว่าเอาไปแต่เอาไปด้วยเหตุผลนี้ คุณฟังดีๆนะ เพราะงั้นคุณอย่าถามว่าเอามาจากไหนคู่กรณีเขารับกัน อันนี้ผมดูจากในข่าวนะผมดูจากในข่าวนะ คู่กรณีเขารับกันแต่มันมีเหตุผลที่เอาไปเขาก็เลยถามว่าแล้วมีเอกสารหรือมีหลักฐานยืนยันไหมเพราะว่าของมูลค่าตั้ง 4-5 ล้านมันก็ต้องมีหลักฐานการทางการเงินบ้างใช่ไหมว่ายืมกันยังไงแบบไหน อันนี้เขาก็ต้องไปพิสูจน์กัน เขาต้องไปพิสูจน์กันประเด็นเรื่องคลิปใช่ไหมผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ดูปากกูนะ กูไม่เห็นเหมือนกัน ไม่เห็นไม่รู้ รู้เท่าที่ทุกคนรู้ รู้เท่ากัน คนชอบไลน์มาถามผมมีคลิปไหมมีคลิปไหม มึงนึกว่ากูเป็นแหล่งปล่อยคลิปเหรอ กูไม่รู้ ผมไม่เห็นกระผมไม่ทราบเลย ไม่รู้อะไรทั้งนั้น อย่าทักไลน์มาหากูแล้วบอกว่ากูมีคลิปไหมกูมีคลิปไหม ไม่รู้เรื่อง ไม่มีสิ่งใดเลย รู้เท่าที่เห็นในทีวี ขอบคุณสำหรับหมวก รู้เท่าที่เห็นในทีวี ไม่ได้รู้มากกว่าพวกคุณเลยไม่ได้รู้มากกว่าพวกคุณเลย กูรู้เท่าที่กูเห็นในหน้าจอกูก็เห็นพร้อมกันนั่นแหละกูก็ตกใจเหมือนกัน สังเกตไหมกูเป็นคนเบรกด้วย กูเขิน กูไม่อยากรับรู้เยอะเรื่องหลังบ้าน กูไม่อยากรู้เรื่องชาวบ้าน กูอยากนั่งดูรีโมทอยู่บ้านแล้วกูอยากจะวิจารณ์แต่ถ้ากูไปนั่งในหน้าจอแล้วกูต้องมานั่งคุยเรื่องปัญหาว่าเขามีเมียชู้กันไหม กูไม่อยากรับรู้ขนาดนั้นอย่าถามกูว่ากูมีคลิปไหมกูไม่มี รณรงค์ไม่มี ไม่มี แต่บอกได้อย่างหนึ่งว่า มีคนอยู่3คน ที่เห็นคลิปนี้ 1เมียเขา 2ผัวเขา 3บุคคลภายนอก 1เมีย2ผัว3บุคคลภายนอกที่เคยเห็นคลิปนั้น นอกนั้นไม่มีใครเห็น เพราะงั้นไม่มีจริงๆไม่ต้องไลน์มาถามแล้ว ไอตรงไอติมไม่ต้องถามบทอัศจรรย์ไม่ได้อยากฟัง มันเป็นบทอัศจรรย์ เขาอยากจะพูด มึงถามกูไหมว่ากูอยากฟังหรือเปล่า กูไม่ได้อยากฟัง ถ้ากูอยากฟังกูขอฟังเงียบๆคนเดียวถ้าให้กูไปนั่งฟังในทีวีมึงคิดดูว่ากู อยากฟังไหม <laughs> บทอัศจรรย์เนี่ย คือดูอยู่บ้านอ่ะมันดูได้แต่นี่คือนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วเขาเล่าข้างหน้า อยากฟังเหรอ บอกใจเย็นๆหัวใจจะวายใจเย็นๆใจเย็นๆหัวใจจะวาย บทอัศจรรย์มันลงรายละเอียดเกินไป บทอัศจรรย์มันจะลงรายละเอียดเกินไปเราบอกใจเย็นๆไม่อยากรู้อยากเห็นขนาดนั้น ถึงจะเป็นคนชอบเผือก แต่ถ้าให้ไปเผือกอยู่ข้างหน้าเหมือนประมาณว่าเป็นตั๋ว VIP เป็นคนชอบเผือกใช่ไหม งั้นมานั่งฟังสดในรายการเลย นั่งฟังเล่าเลย มัน VIP เกินไป บางทีก็อยากจะดูอยู่บ้านเงียบๆขอไถมือถือหรือเปิดทีวีฟังแล้วแบบวิจารณ์เหมือนชาวบ้านอ่ะ เหมือนละครอีนั่นอีเนี่ยอย่างนั้นมีความสุขกว่า แต่พอไปนั่งอยู่ด้วยเฮ้ย อย่าให้กูรับรู้อะไรนักเลยเรื่องอย่างนี้ไม่อยากรู้ ไม่ต้องมาถามว่าไอติมเล็กไอติมใหญ่ไม่รู้จริงๆแต่ถ้าถามเขาเขาคงจะบรรยายให้ฟัง ทำไมผู้หญิงถึงกล้าเปิด เราก็ยังคิดอยู่ คือมันมีหลายทฤษฎีในเรื่องนี้ มันมีหลายทฤษฎี คือมันมีหลายทฤษฎีในเรื่องนี้ เห็นใจด้วย จะให้ไปนั่งดู ของกลางมัน สดๆมันกระไรอยู่ แม้จะเบอร์มาให้ก็ไม่อยากดู เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่รู้เห็นว่ามันมีของกลาง มันต้องไปเป็นพยานแน่นอนว่ามันมีไม่มี เพราะงั้นไม่ดูดีกว่า ไม่ดูดีกว่า ทฤษฎีสมคบคิดปะหญิงกับชาย ก็คิดอยู่เหมือนกันในใจแต่ไม่กล้าพูด ก็คิดอยู่คือมันมีหลายวิธีคิดมากว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมีคนตั้งทฤษฎีเยอะ อยากให้คุยเป็นทฤษฎีอะได้อยู่ ทฤษฎีแรกนะในความสัมพันธ์ พูดไปนี่ ผู้ชายก็ไม่รู้เรื่อง เกิดเขามาดูไลฟ์กูย้อนหลังเขาก็เจ็บอีก กูถึงไม่ค่อยอยากพูด คือถามว่าผู้ชายผิดอะไรเรื่องเนี้ย ผู้ชายนั่งอยู่เฉยๆงานเข้าทั้งนั้น เฮ้ย อ่ะทฤษฎีแรกของผู้เสียหาย ทฤษฎีของผู้เสียหายนะ ถ่านไฟเก่า ถ่านไฟเก่า ทฤษฎีแรก คือในบรรดาอาชญาวิทยาทั้งหลายนะ จะบอกให้ว่า คนคำนวณ ไม่สู้ฟ้าลิขิต ฟ้าลิขิต ให้โลกรู้ โลกมันก็จะรู้เอง แต่ไม่มีใครคำนวณมาก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไอ้บางอย่างที่มันดูไม่ค่อยมีเหตุผลในทางวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นเรื่องของจิตใจของสิ่งเก่าๆ มันเป็นทฤษฎีหนึ่ง พอบอกว่าถ่านไฟเก่า มันจะมีเหตุผลให้พวกคุณ พวกมึง และกูเอง กับผมเอง พยายามอยากจะเผือกในหัวว่า อ๋อ มันน่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น กูก็รู้เท่ามึงนั่นแหละ ผมก็รู้เท่าพวกท่านนั่นแหละว่ามันเป็นยังไง มีแต่คนถามหาคลิปนะ จะบอกให้ ไม่รู้ ไม่เคยเห็น แต่บอกได้แค่ว่ามีคนเห็นอยู่3คน มีหนึ่งในนั้นเป็นบุคคลภายนอก นี่ก็อย่าไปรู้กับเขาบอกรักลงรักแรก เนี่ยเห็นไหม พอมันเปิดประเด็นอย่างนี้มาเนี่ย ขี้ปากชาวบ้านมันชอบจะคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ คือว่าง่ายๆมันก็เรื่องบนเตียงเขานั่นแหละ เพียงแต่อันนี้เขาเป็นคนดังก็เลยชอบ ก็เลยแบบอ่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เชื่อดิ ไอ้เรื่องของหายอ่ะ ของหาย เนี่ยคือของหาย ของหาย ส่วนไอ้ที่เราสนใจอยู่คืออันนี้ เรื่องหลังบ้านเขา ไม่ได้มีสาระอะไรให้รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องหลังบ้าน มันอยากรู้ คือรู้แล้วมันไม่ได้ทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลงหรอก แต่รู้สึกว่า เออ กูอยากรู้เรื่องชาวบ้านเขา ไอ้ที่นั่งฟังกันอยู่เนี่ย ไอ้ตอนแรกๆเนี่ย ทุกรายการเนี่ย จะถามเรื่องนี้แหละ พอบทอัศจรรย์มาเสร็จปุ๊บ ความเป็นขี้ปากชาวบ้านมากันเต็มเลย คือจากเดิมเนี่ย ไอ้ที่สนใจเรื่องของหายอยู่อ่ะ มันหายไปจากหัวเลย อันนี้ผมยอมรับตรงๆ ผมนี่เป็นคนชั่วมาก ผมนี่ฟังแล้วปุ๊บ เฉพาะตรงของหายก็ไม่อยากจะขัดเยอะ ว่าไปได้มาจากไหน เพราะถ้าเกิดไปซักเยอะเดี๋ยวไม่เล่าบทอัศจรรย์ให้กูฟังอีก อันนี้กูก็ไม่รู้สคริปต์ล่วงหน้าหรอกนะ แต่กลัวว่าถ้าถามไปจะหลุด มันก็จะไม่แฟร์กับผู้เสียหาย ไม่แฟร์ยังไง ผมถามไปมันเป็นประเด็นผูกพันในคดีเขา ผมถามได้ไหม ผมถามได้นะ เละเลยนะถ้าผมถาม อยากให้ผมถามจริงๆหรือเปล่า เละเหมือนกันนะ ขนาดผมแค่แย่นิดๆหน่อยๆเนี่ยยังตอบไม่ได้เลย ว่ามาจากไหน ถ้าผมถามจริงๆแบบถามค้านกันแบบทนายในศาลน่ะ ตุยแน่นอน คือที่มาที่ไปของทรัพย์มาจากไหน แบะแบะเลย แต่บังเอิญว่ามันมีการรับกัน ในกระบวนการ ผมทำมืออย่างนี้หมายถึงรับในข้อเท็จจริง ไม่ใช่รับอย่างอื่น อย่าคิดลึก ไม่มีอะไรทั้งนั้น อย่าไปคิดลึก คือเรื่องนี้ มือมันมีสองข้าง คุณเข้าใจใช่ไหม ไอ้ผู้ชายก็เข้าใจพูดกับเมียตัวเอง อยากทดลองว่าตัวเองจะยังมีเยื่อใยเหลือไหม เลยปล่อยให้อีกฝ่ายลูบขา เฮ้ย เฮ้ย อยากรู้ว่า ถ่านไฟเก่ายังมีเยื่อใยอยู่ไหม เลยให้อีกฝ่ายลูบขา เรื่องมันก็มีเท่านี้แหละครับคุณผู้ชม อยากรู้ว่าอีกฝ่ายมีเยื่อใยไหม เลยให้เขาลูบขา แต่บังเอิญลูบบ่อยไปหน่อย เมียเขาผิดสังเกต เขาก็เลยไปติดกล้อง ติดได้2 วัน โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เขาว่าอย่างนั้น จริงไม่จริงไม่รู้เหมือนกัน